ช่วง
รู้อยาก
Welcome Day เอาละเพื่อนๆ ดูที่ว่าวันนี้อ้อยใจจะเดินทางไปหาโต๊ะไหนบ้าง เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆที่มาเที่ยวช้างแคมป์แต่ละโต๊ะกัน ตามผมมาเลย
คนไหนคนไหน
คนแรกที่ต้องโดนเลยวันนี้ นักดนตรีก่อนนักดนตรีก่อน Welcome Drink เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยมาใหม่เล่นที่นี่ครั้งแรก
รับน้องหน่อย
รับน้องกับวงแมกกาซีนสระบุรีครับไป
นักดนตรีฮะ
นักดนตรีครับนักดนตรี
Many months later.
โอ้โห
เหล้าอะไรวะเนี่ยเหมือนเหล้าขาวเลย
นักร้องชาย
เหล้าไทยเหล้าไทย
อะไรนะพี่
นักร้องชายด้วย
ร้องชายด้วย
Welcome Drink Welcome Drink เบา
อุ้ยเหล้าอะไรวะเนี่ยกูจะกินเฮ้ยกูจะร้องต่อได้
น้อยไปครับเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกนะครับฟังเพลงช้าๆกันสักช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาสนุกกันต่อ ด้านล่างนะครับด้านล่างอยากฟังเพลงอะไรไหมอยากฟังเพลงอะไรหรือเปล่าครับแนะนำขึ้นมาได้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยบอสให้วันหนึ่ง
เออไม่จริง ธรรมดาธรรมดาก็ร้องไม่ค่อยถูกอยู่แล้วมึงเอ้ย
ขอบคุณบอสใจดีเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเพลงนี้ผมร้องให้ฟังสักเพลงแล้วกันนะครับ
ๆพี่โน่พี่โน่
พี่โหน่ง
พี่โน่ครับ
พี่โหน่งเลยค่ะ
เรียบร้อยโอ้กว่าจะหลุดจากนักดนตรีของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปต่อที่โต๊ะเพื่อนๆทางด้าน ขวาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไปกันไป ได้ไหมมีใครดื่มได้ไหมฮะ ได้ใช่ไหมโอเค ขอแก้วหน่อยพี่ขอแก้วหน่อย
ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นพี่ครับใครร้องได้ช่วยผมร้องหน่อยนะ ฉันก็รู้ว่าที่เธอทำก็จะทำให้คนเป็นบ้า รักที่ต้องทน
ขออนุญาตครับ
เหนื่อยขนาด
ปวดอะ
รักที่ต้องจำทน คนที่ต้องทนไป คือรักเธอ จากหัวใจไม่ใช่แค่ทำ ตอบฉันที ฉันไม่อยู่ตรงไหน ตอบฉันที ฉันไม่อยู่ไหน เธอมาทำให้ฉันเจ็บแสบเหลือเกินทน
อันนี้มาจากที่ไหนครับ
เธอมา
สระบุรีแก่งคอยใกล้ๆขอบคุณนะครับ Chang camp ยินดีต้อนรับครับผม
ฉันเยอะใช่นะ
ผ่านไปโต๊ะแรกจากสระบุรีนะครับ ไปกันต่อที่โต๊ะสอง สวัสดีครับพี่ มากี่คนนะครับ มาคนเดียว มาคนเดียวมาจากที่ไหนครับ ขออนุญาตครับ
อยู่ในเมืองสระบุรี
อยู่ในเมืองสระบุรีมาคนเดียวเลยพี่
มาหลายรอบแล้วครับ
มี welcome drink ให้ได้ไหมดื่มได้ไหมอ่ะขอแก้วหน่อย
คนที่ต้องทนไป
พี่ลินเองเลยอ่ะเป็นไง
โอ้
อ่า
ไม่ใช่ เดี๋ยวมาชิมเลยนะ
อ่าตามปรารถนาเลย
มันแรงไหมเนี่ยโอ้โห
ลองดูพี่ลองดูครับ
ฉันที่
อะไรนะ
ขอบคุณเก็บไว้เลยพี่ให้เลยครับ ชื่อพี่อะไรครับพี่อะไรชื่ออะไรฮะ
ชื่อเน่งครับ
ชื่อเล็ก
เน่ง
เน่งพี่เน่งเป็นไงบ้างครับมา Chang camp วันนี้คนเดียว
อะไรนะครับ
มาคนเดียวเป็นไงบ้างพี่
สนุกครับพี่ สาวเยอะชิบหาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เน่งสระบุรีด้วยครับมาโต๊ะต่อไปด้านหลังมาสองท่าน สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหมครับ ดื่ม welcome drink ได้ไหมครับ อ่าเวลแก้วมา ว้าว อันนี้ให้ลินเลงเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ ลินเลงเลย
กินเองเลยเหรอ
อ่าให้เราก่อนนะเดี๋ยวเอาแก้วมาเอาแก้วมาเอาแก้วเรามา เทเทให้มาเทมาเทมา
ฉันก็
เทครับอันนี้มาจากที่ไหนครับ
กระทุ่มแบนครับ
กระทุ่มแบนจังหวัด
สมุทรสาคร
สมุทรสาครกิโลกิโลมา
ร้อยเจ็ดสิบโล
ครั้งแรกว่ะ
ครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างครับครั้งแรก ขอบขอบคุณครับมาชนแก้วครับยินดีต้อนรับสมุทรสาครด้วยครับ
คนที่ต้องทน คนที่ต้องทนไป เธอเข้าตาหมดเลยนะใช่สิจ้า ตอบฉันที
ครบทุกโต๊ะเลย
ที
ถ้าทุกโต๊ะเป็นแบบนี้พี่ก็แย่เหมือนกัน
ที่เธอมาถาม
ขอบคุณนะครับ Chang camp ยินดีต้อนรับสมุทรสาครนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหมครับ อันนี้ผมจำเล่าได้อันนี้อยู่กี่คืนนี่ นี่คืนแรกป่ะครับหรือว่า คืนแรกอยู่กี่คืนครับ
และฉัน
เดี๋ยวดูนะพี่เดี๋ยวถ้าดีพรุ่งนี้จะต่อยคืนแล้ว
มาครั้งแรกด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ
จากมาจากที่ไหนครับ
อยุธยาครับ
มาจากอยุธยา เสียงดังๆอยุธยาหนึ่งที ยินดีต้อนรับยุทธยา มีใครดื่ม welcome drink ได้ไหมครับ
อยู่แล้ว
ได้ไหม
เนี่ยพี่เขาขอได้เทปุ๊บแล้ว
ต้องต้องต้องชนกับพี่นะ
ชนกับพี่วังผาได้
มันไม่ถูก
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูแล้ว เมื่อกี้กูแล้ว
ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป
บาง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 
ต้องต้องชนกับพี่นะต้องชนกับ
ส่วนตัวฉัน
เอามา
พี่นะ
พอเข้าใจ พอเข้าใจ
บาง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 อ่าเหล้าหมดเหล้าหมดเดี๋ยวไปเอา
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาเหล้าเพิ่มก่อนครับ
ยังมีใจให้กับเขา
อันนี้ส่งลินลินลินให้เพื่อนด้วยครับลินให้เพื่อนลินได้เลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย อ่าได้ครับได้
ทำจะทำเท่าไร ก็คงไม่เหมือนคนเก่า มันไม่มีประโยชน์อะไร
อ่า
แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่า เธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอก ก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น โอ้ บาแค่นี้ฉัน
เราต้องไปเอานี่ละเอาเบียร์
ว่าจะต้องลงเลย
แป๊บนึงนะกูร้อนร้อน
ให้เธอเองฉัน
ได้ป่ะครับพิธีกรจะอ้วกครับ
ฉันได้
เจ้าเจ้างานนะ
ขอบคุณยุทธยาด้วยครับขอบคุณยุทธยาด้วยนะครับ
เดี๋ยวอย่าลืมไปเต้นหน้าเวทีนะ
ใจ ฉันมันเสียใจ
ไป ดึงกลับมาอย่างไว อันนี้มาจากที่ไหนกันครับมาจากที่ไหนกัน
โคราชครับในโคราช
มาจากโคราชขับรถกิโลครับพี่
กิโลอะ สองสองสองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงกว่าขอบคุณโคราชมากๆครับ ดื่ม welcome drink ได้ไหมครับ
ฉันมา
กี่
ได้ไหมดื่มได้ไหม
กี่กี่ L กี่ L
เพียงเพราะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สี่สิบ
สี่สิบ
ที่โหดร้าย
อันนี้เดียวนะนิดเดียวอ่าขอแก้วหน่อย
ทำที่เธอเท่าไร คงไม่เหมือนคนเก่า
พี่ลินเลงเลยอ่า
เวลา
บางๆนะพี่มันแรงนะ
นิดเดียวนิดเดียว
เปิดต่ำเขาเรียกเปิดต่ำหน่อย
หนึ่ง เขาจะ
อ่า
เข้ามา
welcome drink จาก Chang camp ครับ
ว่า เธอรู้สึกเช่นไร
ขอบคุณครับพี่สาวเอาไหมไม่เอานะครับโอเค Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับ
จะเข้าใจ
อันนี้ให้ไว้เลยพี่
ในแววตาของเธอ
โต๊ะต่อไป ชักดูวางผาดูการวางผาเลยครับตอนนี้ เปิดหัวมาสามโต๊ะแทบอ้วกแล้วนะครับตอนนี้ อย่า เพื่อนๆที่ดูคลิปไปแล้วนะ อย่าทำตามนะคือ เอาเหล้าส่งให้ทุกโต๊ะเลย
ขึ้นขึ้นเตือนด้วยนะ
อ่าขึ้นเตือนด้วยห้ามส่งเหล้าให้นะโอเคนะ เอาไปไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่ไงอีกนิดเดียวเองฝั่งนี้สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหม Welcome drink ได้ไหม Welcome drink ได้ไหมครับ ดื่ม welcome drink ได้ไหม
ได้ครับ
มาจากที่ไหนอะครับ มาจากที่ไหน
กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพสวัสดีครับ ครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ช้างแคมป์ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกครับ
ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับ มาแก้วมา
ขนมด้วย
ลินเองได้เลยนะครับลินเองได้เลย
ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้นะครับร้องเพลงเพลงนี้ได้ อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉัน
ขอบคุณครับ ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับ
ใจ
ไปกันต่อ
ฉันปวดร้าวที่ตายว่าเธอไปตามใจเธอต้องการ
สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ มี welcome drink มาให้ ได้ไหมได้ไหมมีใครทาน welcome drink ได้ไหมครับ สักหน่อยเอาโอเค ขอแก้วหน่อยครับ ขอแก้วหน่อยครับ
เราได้แต่ยิ้มอวยพร
อนุญาตให้เลนเองครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกจากกรุงเทพด้วยนะครับ
ครับ กรุงเทพกับพัทยานะครับ
อะไรเสียใจ
กรุงเทพพัทยานะครับ Welcome to Chang camp ส่งให้เพื่อนคนหนึ่งส่งให้เพื่อนคนหนึ่ง
ที่เธอไม่เอา
อ่าต้องอย่างนี้หน่อย
วู้ฮู้อ่าส่งให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไหมครับอ่า
ที่ยอมให้สั่ง
ขอบคุณครับ ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอแก้วใบหนึ่งส่งให้โต๊ะข้างๆหน่อย
ความจริงแต่ได้ยินอวยพรให้ไปดีว่าไงให้เธอและจงโชคดียังมีอะไร
Welcome drink ครับ Welcome drink
ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ลืม
ถ่ายถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหมฮะถ่ายวิดีโอได้ไหม เป็น welcome drink ครับ ได้ครับได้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 
กับเขา และจงโชคดียังมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคย
มาจากที่ไหนกันครับ อุทัยธานี เสียงดังๆให้อุทัยธานีหนึ่งเท โอ้โหขับรถกิโลครับขับรถกิโล ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอแก้วใบหนึ่ง
แล้วมากี่วันครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวต่อ หรือว่ากลับเลย ตั้งใจมาที่นี่เลย ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ผมทำหน้าที่ถือแก้ว แต่เดี๋ยวผมจะดื่มเป็นเพื่อน
สาธุ
รอแก้วก่อน รอแก้วสักครู่ อ่าเป็นไงอ้อยใจเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วซึ่งสภาพตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับลูกค้าสำหรับผมไม่ไหวแล้ว
แก้วมาแล้วครับ
นี่กินกับลูกค้าแก้วนะ
อ่าเราจะต้องให้ ลูกค้าส่งต่อให้เพื่อนโต๊ะข้างๆครับหนึ่งแก้ว
แล้ว
อ่ามามา อันนี้เดี๋ยวส่งให้โต๊ะ ข้างๆนะครับหนึ่งโต๊ะโต๊ะไหนก็ได้
เยอะป่าวะ
โอ้ใจเย็นเท่าไหร่ลูกใจเย็น
ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไปแต่อกใจไม่ไหวไม่ได้ใกล้กับเธอจะจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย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 
ไม่ได้หรอกเธอ เฮ้ย
ลงรักคุณมีเจ้าของ
อ่าตอนนี้อ่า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  โต๊ะไหนก็ได้ครับฝั่งนี้ ได้ไหมครับดื่ม welcome drink ได้ไหมสวัสดีถ่ายวิดีโอได้ไหมครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอ มาจากที่ไหนกันชลบุรีครับชลบุรี กี่ขับรถกิโลครับ
ประมาณแปดสิบกิโลครับ
แปดสิบกิโลลพบุรีใช่ไหมลพบุรีชลบุรีขอบคุณชลบุรีนะครับ
หมดแล้วนี่เขากิน
นี่ไงอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ทำไมนั่งกันนิ่งจัง
สี่สิบสี่สิบ
ยอมให้ความพยายามที่จะมี
Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับอ้าวเอาแก้วไปส่งให้เพื่อนโต๊ะข้างๆหนึ่งโต๊ะ
โต๊ะเธอทิ้ง เธอไปแอบปิ๊งกันตอนไหน โอ้ยมันก็โอ้
มันเริ่มหนักเรื่อยๆ
เอาว่า ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมครับพอดีเป็น welcome drink อ้อยใจครับ จากช้างแคมป์อ้อยใจอ้อยใจ เป็น welcome drink แก้วใหม่อันนี้แก้วใหม่ดื่มได้ไหมครับดื่มได้ไหม เป็นสุราขาวครับ ได้อ่ะ
เยอะซะด้วยอ่ะรอบนี้อ่ะ
เฮ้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  โอ้ยโอ้ยมันหลงโอ้ยมันโง่โอ้ยมันสวยแท้แท้ เฮ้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  อันนี้มาจากที่ไหนกันครับ มาจากสมุทรปราการเฮ้ยวันนี้สมุทรปราการมาเยอะเสียงดังๆให้สมุทรปราการหนึ่งที อ่าพรุ่งนี้ดื่มไปแก้วแรกแล้วเดี๋ยว ส่งให้เพื่อนด้วยส่งให้เพื่อนคนหนึ่งเติมก่อนเติมก่อนดิ แก้วนู้นแก้วนู้น สุดยอดครับพี่วังผา ไปครับส่งให้เพื่อนนะครับส่งให้เพื่อน
นักข่าวกันนะ
สวัสดีครับมี welcome drink จากช้างแคมป์มาดื่มได้ไหมครับดื่ม welcome drink ได้ไหมครับ เป็นเหล้าครับเป็นเหล้า ขอบคุณครับอันนี้มาจากที่ไหนครับมาจากที่ไหนกัน มาจากกรุงเทพขอบคุณมากๆเลยครับช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวเอาเหล้ามาเติมให้แป๊บนึงพี่ ส่งส่งให้เพื่อนคนหนึ่ง หรือส่งให้เพื่อนหรือโต๊ะข้างๆก็ได้ อ่าส่งให้เพื่อนก็ได้ส่งโต๊ะข้างๆก็ได้
น้อยใจครับ
อ่ะเล่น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 
พี่ชายพี่ชายยอมไว้จ้ะ เอาหมดแก้วไหมหมดแก้วยังหมดแก้วยัง
ให้เธอได้มั่นใจปั๊บ ปั๊บปั๊บไปเย่เย่ ขอชนแก้วหน่อยขอชนแก้วหน่อยขอชนแก้วหน่อย เอามา อ่า อ่าไม่เป็นไรเอามา
หนึ่งถือ กินด้วยกันกินด้วยกันมา
Come on, man. ไม่มีกูนะ
ไม่มี
เมื่อกี้ของอึ้ง เยอะอย่างวะเฮ้ย เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดี
อ่ะพอพอ
อ่า
อ่ะแลกกัน
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่แลกด้วย
ขอบคุณนะครับ Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับ
เราพักเบรกก่อนไหม
ให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกลากัน ไปกันต่อครับพี่หมา
ไปกันต่ออีกแล้ว
กับช่วง Welcome Drink ของเรา เบรกสองไปเลยเหลืออีกครึ่งทางเราต้องแบบเราต้องเก็บให้ครบหมดทุกอย่าง ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ขออนุญาต Welcome Drink ชลบุรีหน่อย อ่าได้ได้ได้ครับ หยิบแก้วให้หน่อยครับใบหนึ่ง
ดูแลด้วยนะพี่
ได้ครับ เดี๋ยวดูแลให้ครับชลบุรี วิลินเลยครับให้
เล่าธนาธร
ลินเลย เล่าเลยครับบาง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 ๆได้ Welcome Drink Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับ
มาวันแรกประทับใจเลย
ขอบคุณครับ
อาทิตย์ก่อนเด็กชุมชนมาเต้นอันนี้ที่ผมอ่ะ
ได้ครับขอบคุณชลบุรีนะครับ มาจากชลบุรีหมดเลยป่ะ
ใช่ครับ
เสียงดังๆให้ชลบุรีหนึ่งที
มาเร็วมาเร็ว
มาครั้งแรกประทับใจมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขับรถมาประมาณสามชั่วโมงพี่
ลิน Welcome Drink หน่อย
ผ่านมาห้าหกที่นะแต่น้องไม่เอามานี่เลย
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
เรา
เดียวไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันยองอย่างนี้อยากให้แฟนอยากจะเอาอยากไง สวัสดีครับ Welcome drink Welcome drink
เป็นไปได้นะที่มาเป็นวัวแล้ว
เมลอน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 เลย
เล่าหน่อยเล่าหน่อยลุกหน่อย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ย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  เรียนให้เพื่อนได้เลยเรียนให้เพื่อนได้เลยครับ อยากให้ใครกิน
เอาหมดแก้วหมดแก้วเร็ว
เฮ้ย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 
น้องพันเข้านี่แหละ
โอ้ยมาแล้วมาดูอะไรอยู่อยู่ประมาณอยู่
เป็นแอดมินครับ
เราลองลองเนี่ยโอ้ยอยู่ไปแล้วมันเป็นไป
เป็นแอดมินเป็นแอดมินไง
เมลอนเมลอนเลย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
ไปแล้วนะ
เมลอน
ร้อนร้อนร้อน
เมลอนเมลอนเลย
ร้อนยัง
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
เอ้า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  อาชนเลยครับ อันนี้มาจากที่ไหนครับตอนนี้ มาจากชัยนาท เสียงดังๆให้ชัยนาทโอเค ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับชัยนาทนะครับ
ไปต้องมาซอยแล้วก็หักแล้วก็หักแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ไปเสร็จ
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ว
เสร็จแล้วก็ไป
พี่ชายพี่ชายคะ
หมดยังหมดยัง
เมลอน
พี่เมลอน
มีใครเอาอีกไหมมีใครเอาอีกไหม
เมลอน
ขอบคุณนะครับ
เมลอนเลย
ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับชลบุรีทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เมลอน
เสียงดังๆให้ชลบุรี โอเค ยังเหลืออีกนิดหน่อยยังเหลืออีกนิดหน่อยมา
แก้วบอสหมดแก้วหน่อยแล้ว
ด่านนี้หมดแก้วขอด่านนู้นนั่งนิ่งกันเลย
สวัสดีครับถ่ายวิดีโอได้ไหม
คุณพี่ด้วย
เวล welcome drink ได้ไหมฮะดื่ม welcome drink ได้ไหม
สวัสดีครับเรียกหนูว่าแมกกาซีน มีผมยุ่งเยี่ยมหนูเราพี่เอาใหม่ดิครับ
เอาเองเลยไหม
ที่เราเคยเรียกแต่ว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่จ้า จับของแท้จับของแท้ จับของแท้จับของแท้จับกุ้งกิ้งกุ้งจับของแท้ไม่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งแก่ไถ่ลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งแก่หน้าเรากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งแก่กินกุ้งกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งแก่ดู ที่จับ
อันนี้มาจากที่ไหนกันครับ ปราจีนบุรีสระบุรียินดีต้อนรับปราจีนบุรีนะครับ
แม่ผมอาจจะมือแต่ขอพวกนี้ยกมาดกนะมาแล้วมันก็อาจจะซึมแต่ขอโทษทีน้องไม่หยกนะ
เฮ้ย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 
ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว นะ คนโสดอยู่ไหนคะคนโสดอยู่ไหน โอ้ยยังไม่แล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ใช่ใจเยอะแล้ว
เฮ้ยเจ้าของแท้เจ้าของแท้เจ้าของแท้เฮ้ย ขอบคุณครับช้างแคมป์สระบุรียินดีต้อนรับปราจีนบุรีนะครับ เหลืออีก ตอนนี้อีกตอนนี้
ก็ดูน่ารัก
สวัสดีครับถ่ายวิดีโอได้ไหม welcome drink ได้ป่ะดื่ม welcome drink ได้ไหม อ่าขออนุญาตถือแก้วก่อน อันนี้มาจากที่ไหนกันครับ มาจาก
มีหลายที่มากเลยอ่ะ กรุงเทพด้วยอ่างทองด้วย
กรุงเทพอ่างทอง งั้นเดี๋ยวขออนุญาต welcome drink ช้างแคมป์จากช้างแคมป์
สุดยอด เอ๊ะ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 
อิ่มแล้วยกไปเลยล่ะ
ใส่เสื้อผ้าที่ใส่ไปในพื้นที่ที่อันตรายใจที่บริบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เสื้อผ้าที่ใส่ไปในพื้นที่ที่อันตราย
เสือช่วยหน่อย
ใจที่บริบายและความรู้ที่
ใจไหนแล้วก็ไม่ก็ไม่เข้าไหล
ไม่เข้าใจ
รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหรถ
อ่า
ให้เพื่อนให้เพื่อนส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนด้วยกินเองก็ได้ให้เพื่อนก็ได้
ที่อยู่กับใครที่อยู่ที่ไหนเป็นยังไงมาต้องไปไปแบบนี้ทนไม่ไหวเธอให้ไปไกลที่มองเอาไว้แต่แล้วแต่เอาใจจอ
รถก็โมดิฟาย
ผมจะไม่เข้าใจ ใจที่ผมไม่เก่ง
โอ้โห ฮาเล่ซะแล้ว
ผ้าอะไรเนี่ย
ความชื่นชม
ซื้อแกงจะไปแล้ว
ได้ยังไง
พี่ก็ไม่เข้าใจ
ขอบคุณครับ
เองก็ไม่เข้าใจ
ไอ้ไหมมีใครอีกไหมเอาอีกไหมมีใครเอาอีก รีบก่อนรีบก่อน
ใจเองก็ไม่เข้าใจ
รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไงเฮ้ย
มันเป็นเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
ขอให้เจริญความดีด้วยสวัสดิภาพด้วยนะครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมใครใคร
เชื่อไม่ได้จะบอกขอเสียงขอเสียงขอโซ่หน่อยเลย ยกมือ ใจใจที่ผมไม่เก่งอยู่ไรแล้วพี่ไม่รู้ไรแล้วพี่ไม่ได้แรง
เฮ้ยเฮ้ยซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง เฮ้ยอะไร ก็ไม่เข้าใจรถซื้อหมดยังหมดยังหมดแล้วนะ
พี่ก็ไม่รู้ไร
Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับ
อยู่สามคืนอ่ะ
อยู่สามคืน อยู่สามคืนอยู่สามคืนขอสามคำให้ Chang camp หน่อย
อยากพักผ่อนไปนอนที่อื่นอยากสุดมา
Chang camp
ยกไปยกไป
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อด้านหน้าเวทีให้ไว้เลยให้ไว้เลย
ยกไปยกไป
เหลืออีกโต๊ะหนึ่งด้านหลัง สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหมถ่ายวิดีโอได้ไหมฮะดื่ม welcome drink ได้ไหมฮะ welcome drink ได้ไหมได้ไหม มาจากที่ไหนอะครับ
มาจากโคราชครับ
มาจากโคราช เสียงดังๆให้โคราชหนึ่งที Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับ welcome drink หน่อย
สนุกมากครับสนุกมากครับ
ลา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 
หมดแล้วหมดแล้ว
เราไปไปก่อนเด้อช่วยกัน
อย่าไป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 
เราไปเราไปก่อนเด้อ
อย่าไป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 
เราไปเราไปก่อนเด้อ
เหนื่อยไหม ขอบคุณนะครับช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับยังไงโอกาสหน้ามีโอกาสมาเที่ยวอีกนะครับขอบคุณครับอ่าเหลือโต๊ะสุดท้ายแต่เหล้าเราหมดแล้วไม่เป็นไรเราชนแก้วอย่างเดียวได้พี่ขอบคุณเพื่อนๆทุกโต๊ะด้วยโต๊ะสุดท้ายมาตามมา
ขอบคุณช้างแคมป์ขอบคุณที่ต่อ
สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับถ่ายวิดีโอได้ไหม จริงๆต้องจริงๆต้องมี welcome drink แต่พอดี welcome drink มันหมดชนแก้วได้ไหมครับชนแก้วขออนุญาตทำความรู้จักกันหน่อยอันนี้มาจากที่ไหนกัน ชลบุรีเสียงดังๆให้ชลบุรีหนึ่งที
ชลบุรีมาเยอะมาก
ชลบุรีเยอะมากขออนุญาตชนแก้วชลบุรีสระบุรียินดีต้อนรับชลบุรีทุกคนนะครับ เฮ้ยรอบสองแล้ว ฝากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวช้างแคมป์ให้หน่อยได้ไหมฮะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สนุกมากนัวทุกวัน
ขอบคุณชลบุรีด้วยครับ เอา สุดท้ายนะ เราชนกันเองสองคน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆ
ครับครับ
Welcome Day.